สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดาวัลย์ กษิตินทร์ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่สามสามสามหนึ่งสี่เก้า หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบแปด วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการแบ่งประเภทของศาสนสถานประเภทวัดนะคะ สองนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติลักษณะและความสำคัญของพระแก้วมรกตนะคะ และสามนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญรวมไปถึงพระราชกรณียกิจของกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
การแบ่งประเภทของศาสนสถานประเภทวัด แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา วิสุงคมสีมาคือเขตที่พระราชทานแก่สงฆ์เพื่อใช้เป็นที่สร้างพระอุโบสถ วัดที่สมควรได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา ต้องปรากฏว่าได้สร้างขึ้นหรือได้ปฏิสังขรณ์เป็นหลักฐานถาวร และมีพระภิกษุอยู่ประจำไม่น้อยกว่าห้ารูป ติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าห้าปี แต่ระยะเวลาห้าปี มิให้ใช้บังคับแก่วัดที่ได้สร้างอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว วัดที่ได้รับวิสุงคมสีมา มีฐานะเป็นนิติบุคคลอย่างสมบูรณ์ สามารถประกอบสังฆกรรมได้ทุกอย่าง เช่น การบรรพชาอุปสมบท วัดที่จะขอรับพระราชทานวิสุงคมสีมา ต้องเสนอรายงานผ่านเจ้าคณะผู้ปกครองตามลำดับ แล้วเสนอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อจัดทำบัญชีขอรับพระราชทานโปรดเกล้า ประเภทที่สอง สำนักสงฆ์ หมายถึงวัดที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งวัดแล้วแต่ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา รวมถึงวัดที่ได้รับพระราชบรมราชานุญาตให้สร้างขึ้นตามความในมาตรา เก้า แห่งพรบลักษณะปกครองสงฆ์รศ ร้อยยี่สิบเอ็ด และวัดที่สร้างขึ้นก่อนรศ ร้อยยี่สิบเอ็ด พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาด้วย นับว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์ทางกฎหมายแล้ว วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมานั้น แบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง วัดราษฎร์ ได้แก่วัดที่ประชาชนสร้างหรือปฏิสังขรณ์ เช่น วัดปราสาทบุญญาวาส สอง วัดอรัญวาสี นิยมตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นป่าเขา ส่วนใหญ่มีเพียงกุฏิและศาลาโถงอเนกประสงค์ ไม่มีอาคารและแบบแผนมากนัก พระสงฆ์ฝ่ายนี้จะอยู่จำวัดเฉพาะเพียงช่วงเข้าพรรษา และมุ่งธุดงค์เข้าป่าลึก ปักกลด ฝึกหัดกรรมฐานจิต และจาริกไปเรื่อยๆ ก่อนกลับออกมาจำพรรษาที่วัดอีกครั้ง เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาใหม่ ความต้องการทำสังฆกรรมใดๆ ก็เพียงอาศัยการกำหนดขึ้นใช้เพียงชั่วคราวเท่านั้น สาม วัดคามวาสี สร้างขึ้นสำหรับเป็นที่พึ่งของชุมชนหรือเมืองโดยตรง ภารกิจหลักของพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายนี้ มุ่งไปในทางปฏิบัติด้านพิธีกรรมทางศาสนา และการเน้นศึกษาทางหนังสือเพื่อแสวงหาความรู้ สำหรับใช้ในการสั่งสอนฆราวาส มากกว่าฝึกปฏิบัติด้านวิปัสสนาธุระ พระสงฆ์ฝ่ายนี้จึงมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกตลอด ทำให้แนวทางหลักด้านปฏิบัติต้องเปลี่ยนไปจากการมุ่งหาหนทางเพื่อให้ตนเองพ้นจากสังสารวัฏมาเป็นเพื่อช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์แทน วัดประเภทนี้จะมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่เป็นอาคารมากกว่าวัดอรัญวาสี ตามความต้องการใช้งาน กำหนดแบบแผนทั้งด้านรูปแบบและแผนผัง รวมมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างชัดเจน สี่ วัดหลวงหรือพระอาราม คือวัดที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ เช่น สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือทรงบูรณปฏิสังขรณ์ หรือมีผู้สร้างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นวัดหลวง และวัดที่ราษฎรสร้างหรือบูรณปฏิสังขรณ์ และขอพระราชทานให้ทรงรับไว้เป็นพระอารามหลวง เช่น วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร การแบ่งระดับชั้นของพระอารามหลวง แบ่งออกเป็นสามระดับ ระดับแรก พระอารามหลวงชั้นเอก พระอารามหลวงชั้นโท และพระอารามหลวงชั้นตรี โดยมีสร้อยต่อท้ายชื่อวัดตามฐานะดังนี้ หนึ่ง พระอารามหลวงชั้นเอก ได้แก่วัดที่มีความสำคัญ มีเจดียสถาน บรรจุพระบรมอัฐ หรือเป็นวัดที่มีเกียรติสูง มีสามระดับคือ หนึ่ง ราชวรมหาวิหาร สอง ราชวรวิหาร และ สาม วรมหาวิหาร สอง พระอารามหลวงชั้นโท ได้แก่วัดที่มีเจดียสถานสำคัญ หรือวัดที่มีเกียรติ มีสี่ระดับคือ หนึ่ง ราชวรมหาวิหาร สอง ราชวรวิหาร สาม วรมหาวิหาร และ สี่ วรวิหาร สาม พระอารามหลวงชั้นตรี ได้แก่วัดที่มีเกียรติ วัดประจำหัวเมือง หรือวัดที่มีความสำคัญชั้นรอง มีสามระดับคือ หนึ่ง ราชวรวิหาร สอง วรวิหาร และ สาม วัดที่ไม่มีสร้อยต่อท้าย หรือเรียกว่าวัดสามัญ ความหมายของคำสร้อยที่ต่อท้ายชื่อวัด หนึ่ง ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ได้ทรงสร้างหรือทำการปฏิสังขรณ์แบบเป็นการส่วนพระองค์ โดยสิ่งปลูกสร้างที่ว่านี้จะมีขนาดใหญ่โตสมพระเกียรติของพระองค์ท่านที่ได้ทรงสร้างเอาไว้ สอง วรมหาวิหาร จะเป็นไปในลักษณะเดียวกับแบบราชวรมหาวิหาร คือกษัตริย์ชั้นผู้ใหญ่ทรงเป็นผู้สร้างหรือปฏิสังขรณ์ ทว่าอาจจะมีความสำคัญในบางประการน้อยกว่า สาม ราชวรวิหาร ซึ่งพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ และ สี่ วรวิหาร คือพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์แล้ว ทรงพระราชทานเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้อื่น สำหรับพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ หรือเอกอุ ในปัจจุบันมี หก วัด ได้แก่ หนึ่ง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามประจำรัชกาลที่หนึ่ง สร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สอง วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ชนิดราชวรมหาวิหาร สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระอารามที่ประทับสมเด็จพระสังฆราช ของกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคต้น จนถึงสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ที่ประทับสมเด็จพระสังฆราชจึงเปลี่ยนไปยังวัดอื่นๆ สาม วัดสุทัศน์เทพวราราม ชนิดราชวรมหาวิหาร สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด สี่ วัดอรุณราชวราราม ชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวัง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง นับว่าเป็นพระอารามหลวงชนิดพิเศษเพียงแห่งเดียว ที่มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชนิดพิเศษ ที่อยู่ทั้งสองอาณาจักร ธนบุรีและรัตนโกสินทร์ ห้า วัดพระปฐมเจดีย์ ชนิดราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม สร้างตั้งแต่ยุคทวาราวดี หก วัดพระพุทธบาท ชนิดราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาจะมาพูดถึงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ลักษณะและความสำคัญของพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทย ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกอ่อนสีเขียวดังมรกต เป็นพระพุทธรูปสกุลศิลปะก่อนเชียงแสนถึงศิลปะเชียงแสน หลักฐานที่ตรงกันระบุว่าพบครั้งแรกประดิษฐานอยู่ในเจดีย์วัดป่ายะเมืองเชียงแสน ปัจจุบันคือวัดพระแก้วงามเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สภาพเป็นพระพุทธรูปพอกปูนลงรักปิดทอง แต่เมื่อพระสงฆ์อัญเชิญออกจากพระเจดีย์ ปูนบริเวณพระนาสิกเกิดกระเทาะออก เห็นเป็นเนื้อมรกต จึงกระเทาะปูนออกทั้งองค์ เห็นเป็นเนื้อหยกสีมรกตทั้งองค์ หลังจากนั้นพระเจ้าสามฝั่งแก่นแห่งเมืองเชียงใหม่ทราบข่าวการค้นพบพระพุทธรูปนี้ จึงเชิญมาประดิษฐานที่เชียงใหม่ แต่ช้างทรงพระแก้วมรกตกลับไม่เดินทางไปยังเชียงใหม่ แต่ไปทางลำปาง เห็นว่าลำปางก็อยู่ในอาณาจักรล้านนา จึงนำไปไว้ที่วัดพระแก้วดอนเต้า ถึงสมัยพระเจ้าติโลกราช ได้เชิญพระแก้วมรกตมายังเชียงใหม่ สร้างปราสาทประดิษฐานไว้แต่ถูกฟ้าผ่าหลายครั้ง ครั้นเมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาแห่งล้านช้าง ซึ่งเป็นญาติกับราชวงศ์ล้านนา มาครองเมืองเชียงใหม่ เมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาเสด็จกลับหลวงพระบาง ก็เชิญพระแก้วมรกตไปด้วยพร้อมกับพระพุทธสิหิงค์ ทางเชียงใหม่ขอคืนก็ได้แต่พระพุทธสิหิงค์ เมื่อล้านช้างย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาเวียงจันทน์ ก็เชิญพระแก้วมรกตลงมาด้วย ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นเมืองหลวง พระองค์ทรงได้ยึดพระแก้วมรกตและพระบาง มาจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ประเทศลาว ในครั้งนั้นประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณราชวราราม ต่อมาเมื่อสิ้นรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ลงบุษบกในเรือพระที่นั่ง เสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบางทรงพระราชทานคืนให้แก่ลาว ตำนานพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช ห้าร้อย โดยพระนาคเสนเถระวัดอโศการามกรุงปตาลีบุตร ในแผ่นดินพระเจ้ามิลินท์ สมเด็จพระเจ้าอมรินทราธิราช พร้อมกับพระวิสุกรรมเทพบุตร ได้นำแก้วโลกาธิพยรัตนายก อันมีรัตนายกดิลกเฉลิม หนึ่งพัน ดวงสีเขียวทึบ นำมาจำหลักเป็นพระพุทธรูปถวายให้พระนาคเสน ถวายพระนามว่าพระพุทธรัตนพันมณีมรกต พระนาคเสนจึงได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงไปในพระพุทธรัตนพันมณีมรกตเจ็ดพระองค์ คือพระโมลี พระนราพ พระนาภี พระหัตถ์ซ้ายขวา และพระเพลาซ้ายขวา แต่เมื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว อัญเชิญขึ้นประดิษฐานแล้วนั้น เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น พระนาคเสนได้พยากรณ์ว่า พระแก้วองค์นี้จะเสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ในเบญจประเทศ คือลังกาทวีป กัมโพชาศรีอโยธยา โยนวิสัย ปมะระวิสัย และสุวรรณภูมิ พุทธศักราช แปดร้อย โดยประมาณ ในแผ่นดินพระเจ้าสิริกิติกุมาร พระเชษฐราชโอรสในพระเจ้าตักกราช ขึ้นครองราชสมบัติเมืองปตาลีบุตร เป็นช่วงที่เมืองปตาลีบุตรเกิดมหากาลียุค ทั้งมีการจลาจลภายในและข้าศึกภายนอก ผู้คนในปตาลีบุตรที่เคารพนับถือพระพุทธรัตนพันมณีมรกต ลงสู่สำเภาและเดินทางลี้ภัยไปยังลังกาทวีป เมื่อถึงลังกาทวีป พระเจ้าแผ่นดินลังกาทวีปในสมัยนั้น ทรงรับรักษาพระพุทธรัตนพันมณีมรกตเป็นอย่างดียิ่ง และทรงอุปถัมภ์ค้ำชูชาวปตาลีบุตรเป็นอย่างดีสมควรตามความดีความชอบ พุทธศักราช หนึ่งพัน โดยประมาณ ในแผ่นดินศรีเกษตรพุกามประเทศ พระมหากษัตริย์ผู้ครองนครขณะนั้นคือพระเจ้าอนุรุทธราชาธิราช พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีพระอานุภาพมาก บริบูรณ์ด้วยพลช้างพลม้าและทหารมากมาย แต่พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่ง ทรงมีพระราชโองการให้ส่งพระสารและเครื่องมงคลบรรณาการไปยังลังกาทวีป เพื่อขอคัดลอกพระไตรปิฎก และขอพระแก้วมรกตกลับมาด้วย แต่เรือที่บรรทุกพระแก้วมรกตถูกพายุพัด พัดเข้าไปทางอ่าวกัมพูชาแทน พระเจ้านารายณ์ราชสุริยวงศ์ เจ้ากรุงอินทปัตมหานครแคว้นกัมพูชา สั่งให้อำมาตย์คุมสำเภากลับไปถวายคืนแก่พระเจ้าอนุรุทธ แต่ส่งกลับไปเพียงพระไตรปิฎกเท่านั้น มิได้ส่งพระพุทธรัตนพันมณีมรกตไปด้วย หลังจากที่พระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่กรุงอินทปัตถ์นานพอสมควร ในแผ่นดินพระเจ้าเสน่ห์ราช เกิดพายุฝนขนาดใหญ่ตกเป็นนิจกาลนานหลายเดือน พระเจ้าเสน่ห์ราชก็สวรรคตด้วยอุทกภัยนั้น พระมหาเถระได้อัญเชิญพระแก้วมรกตขึ้นสำเภาหนีไปยังที่ดอนพระเจ้าอาทิตตราช เจ้าครองนครอโยธยา ทราบเรื่องจึงเสด็จไปอัญเชิญพระแก้วมรกตไว้ในที่ปลอดภัย โดยทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตประดิษฐานในพระมหาเวชยันตปราสาท และได้ประดิษฐานในนครอโยธยาอีกหลายรัชสมัย ต่อมาเจ้าเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นพระบรมญาติกับกษัตริย์อโยธยาสมัยนั้น จึงทูลขอนำพระแก้วมรกตขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองกำแพงเพชรอีกหลายรัชสมัย ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วกำแพงเพชร ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ต่อมาพระเจ้าพรหมทัตเจ้านครหิรัญนครเงินยางเชียงแสน ได้ทูลขอพระแก้วมรกตต่อพระเจ้ากำแพงเพชร พระเจ้ากำแพงเพชรจึงได้ถวายให้นครเชียงแสน ต่อมานครเชียงแสนเกิดมีศึกกับนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เจ้าผู้ครองนครเชียงแสนในเวลานั้น ได้ทำการพอกปูนจนทึบและลงรักปิดทองเสมือนพระพุทธรูปสามัญทั่วไป แล้วบรรจุเก็บไว้ในเจดีย์วัดป่ายะในเมืองเชียงแสน จากนั้นกษัตริย์และพระราชวงศ์อพยพผู้คนลงมาทางใต้ ส่วนเมืองเชียงแสนถูกตีแตกและถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในที่สุด เหตุการณ์สำคัญและพระราชกรณียกิจที่สำคัญของกษัตริย์แต่ละพระองค์ในราชวงศ์จักรี รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ป้องกันราชอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานคร หรือกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี มากไปกว่านั้น พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่ง ในการป้องกันราชอาณาจักรด้วยการทำสงครามรบกับพม่าถึงเจ็ดครั้ง รวมถึงทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา ตลอดช่วงรัชสมัยนอกจากทรงเป็นองค์พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีแล้ว พระราชกรณียกิจของพระองค์ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริง ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีในปีพ.ศ. สองสามสองห้า และทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นในปีเดียวกัน ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในหลายๆด้าน อาทิ การชำระพระไตรปิฎก และการบูรณะวัดวาอารามต่างๆ รวมทั้งนำพาชัยชนะแห่งสงครามเก้าทัพมาสู่สยามอีกด้วย รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรม มรดกศิลปวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นเสมือนมรดกจากยุคทองของวรรณคดีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรมอย่างยิ่ง ในการนำบทละครเก่ามาทรงแต่งใหม่ เช่น รามเกียรติ์ อุณรุท และอิเหนา รวมถึงยังทรงพระราชนิพนธ์บทกาพย์โขนอีกหลายชุดด้วย รัชกาลที่ สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทำหนังสือจินดามณีเล่มที่สอง ความรู้บนฝาผนังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างมาก และโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านวมกรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งหนังสือจินดามณีเป็นเล่มที่สอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบเรียนภาษาไทยที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงหากใครได้ไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ก็จะเห็นได้ว่าตามผนังต่างๆมีความรู้อยู่มากมาย เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดให้ผู้ในด้านต่างๆ นำความรู้มาสลักไว้เพื่อเผยแพร่ความรู้แก่คนทั่วไป รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถือได้ว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพในด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยพระองค์ทรงการคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ รวมถึงพระองค์ได้รับการยกย่องเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสัตตวิทยาสมาคมแห่งสหราชอาณาจักรอีกด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีความสนพระราชหฤทัยในเรื่องวิชาดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก โปรดให้สร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัยขึ้นในพระบรมมหาราชวัง อีกทั้งยังทรงสถาปนาระบบเวลามาตรฐานขึ้นด้วย รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุการณ์สำคัญ เลิกทาส พัฒนาสยาม ความเจริญด้านการทูต เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงเลิกทาสอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนในที่สุดทำให้ประชาชนทุกคนเป็นไทย รวมถึงพระองค์ได้มีทรงมองการไกลในการพัฒนาสยามให้มีความทันสมัย โดยได้ทรงก่อตั้งการประปา การไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลข โทรศัพท์ การสื่อสาร การรถไฟ รวมถึงการขุดคลองหลายแห่ง รวมถึงยังทรงเจริญพระราชสัมพันธ์ไมตรีต่อชาติตะวันตกหลายประเทศ เพื่อป้องกันการรุกรานของจักรวรรดิ รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุการณ์สำคัญ จัดตั้งมหาวิทยาลัย พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการศึกษาและได้ทรงจัดตั้งโรงเรียน และมหาวิทยาลัย ซึ่งยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ซึ่งในอดีตเคยเป็นโรงเรียนมหาดเล็กหลวง รวมถึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย และอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือ พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้เปลี่ยนแปลงธงชาติจากเดิมที่มีรูปช้าง เป็นธงไตรรงค์แบบในปัจจุบัน ทรงส่งทหารไปฝึกยังต่างประเทศ และไปร่วมรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันเป็นที่มาของการแก้ไขสนธิสัญญาเบาว์ริงในเวลาต่อมา นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงเห็นว่าประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศได้ จึงทรงให้จัดตั้งองค์การลูกเสือและเสือป่าขึ้น อีกทั้งยังทรงส่งเสริมให้มีการจัดตั้งดุสิตธานีขึ้น เพื่อทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตย และนำผลที่ได้มาปรับใช้ในการบริหารประเทศ ส่วนในด้านเศรษฐกิจ ทรงจัดตั้งคลังออมสินขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ฝึกการเก็บสะสมทรัพย์ ยกเลิกการพนันบ่อนเบี้ยทุกชนิด และทรงจัดตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยขึ้น เพื่อให้ในการก่อสร้างบ้านเมือง ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังทรงพัฒนาด้านการคมนาคม โดยการปรับปรุงและขยายกิจการรถไฟให้ครอบคลุมทั่วประเทศ อีกทั้งพระราชทานนามสกุลเพื่อให้คนไทยมีนามสกุลใช้ รัชกาลที่ เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุการณ์สำคัญ พระราชทานรัฐธรรมนูญ ความเสียสละของพระองค์ต่อการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น ถือเป็นพระคุณอันล้นพ้นของชาวไทยทุกคน ที่ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า จนทำให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยในปัจจุบัน รัชกาลที่ แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เหตุการณ์สำคัญ ยุติความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน พระราชปรารภในการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้น ในช่วงปี พ.ศ. สองสี่แปดเก้า นั้นได้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน จนเกือบเกิดสงครามกลางเมือง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล จึงทรงตัดสินพระทัยในการเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็งด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไป รวมถึงยังมีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลต่อประชาชน โดยการจัดตั้งโรงเรียนแพทย์แห่งที่สอง นั่นคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยในปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชกรณียกิจที่สำคัญ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กว่าโครงการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปีในการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องในการเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน จนทำให้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กว่าโครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น โครงการฝนหลวง โครงการแก้งดิน โครงการแก้มลิง รวมถึงทรงพระราชทานแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างพอดีและมีความสุข รัชกาลที่ สิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร พระราชกรณียกิจที่สำคัญ สนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชนยากไร้ สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ทรงสนพระราชหฤทัยในการศึกษาของเยาวชนในประเทศไทย โดยทรงสนับสนุนและพระราชประทานทุนการศึกษาให้กับผู้ที่มีฐานะยากจน แต่มีความประพฤติดี มีความสามารถในการศึกษา ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงในระดับปริญญาตรี รวมถึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น เพื่อรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล